แกว่า
เล่นกลางกันเนาะ
แกคือแก เออแกว่าฉันฉีดมัน ฉีดใส่
ร้อยปีมาเยี่ยมเก้าสิบว่านะ
ซึ่งก็เอา
เก้าสิบปีไอ้นี่
เด็ก
เก้าสิบสามเลยปีนี้เก้าสี่ ยายแขวงร้อยเต็มแล้วนะ ยังเรียมยังไม่แก่ดี
แต่มาเยี่ยมไม่ได้ป่าไร่มาคว้าก็
นอนไม่ยกขึ้นเลย ใครอยู่จักไหม
chứไม่รู้จัก
ใครเหรอ
ฮะ
ใครอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใคร
ข้างโก้
ใครชื่อไร
มาเพลงเนี่ย
อ๋อ
เออ
ไม่รู้ทุกเรื่อง
ไม่รู้จักกันนะไม่เดี๋ยวมันเดินแต่เล็กเดินออกต่างนี้ได้ไหม แต่นู่ <coughs> แกเลี้ยงลูกหมู
อืม
ซึ่ง ยายมาอยู่วันก็ แบบว่า ลูกดีนี่ได้ใกล้
ฉลองร้อยปีได้แล้ว
เจ้าไว้มากันตัวเล็กๆมันมาตรงกลางว่าตามัน
นี่ร้อยปีแล้ว
มาเรื่อยๆ แต่ได้ขึ้นโรงเรียนซื้อไข่โปตึงบ้านยายวัดไม้ก็ไปโอ๊กตรงนั้นแล้วก็ไปใจลารัดเลย
อืม
ซึ่งซื้อไข่เป็ดเคยๆนัดจึงได้ตั้งยี่สิบกว่าบาท กำเลย ซื้อลูกตั้งมาใกล้ที่ลูกก็ตั้งโปจะหาไปให้เกต
อืม
เอาไว้ส่งก่อน อีอัน ยังจำได้นั่งนูจันมาเล่นวัดไม้ ตึงนางวิมแกเป็นกำนันแกนี่เลวนี่แกไปเดียไปถึงวัดไม้นู่นเดินไป
อืม เดินไปนะ
เดินไปแล้วไปเลยนั่ง
ไอ้ย
เดินตั้งเปโดมานี่ก็เดินพอตีสี่เดินไปถึงบ้านพอกำ
เดินกันแกล้งเหรอนะ
ไม่แกจะเลี้ยงเมื่อน่ะ
แล้วไปคอนไปได้ไปเพื่อได้เลย
ไปโกนก็ไปขึ้นรถตาลาดมา
เดินไหม
มาเอาเดินไปเลยแต่นี้
ที่รถ
แต่ว่าไปแต่นี้ไปต่างล่าน้ำไหมมันรู้แห้งมาล่าน้ำแก
อืม ดูแว้งดูแว้ง
ตาลาดนะ ตึงลงเรือจ้างตรงนั้นเลยตึงไปขึ้นแกต่างใกล้เขา
ไปทางไหนอ่ะ
ตึง ไปต่างในคลองอันนี้
อ๋อ
ตึงไงไปขึ้นตาน้ำตึงต่างใกล้เขาตึงขึ้นรถตรงนั้นเลย
อืม
ตึงกับ ไปลงแกปากยิง ก็ไม่มีปานไม่ได้นี่ต้องข้ามเรือ
อืม
บอกไปตาเป๊ก็ข้ามเรือแล้วเลย
อ๋อพอมีคลองก็เรือไป
อันนี้ ตึงก็ ไป ตีอันไปพอตา เรื่องที่ตามรถเราแต่เลยรถวัวตามทิพตาง
อืม
เดี๋ยวว่าจะลดได้ไหมอ่ะยี่สิบได้ไหมอ่ะ ลดว่าไม่ได้ ไม่ได้เดินวะ
<laughs>
นี่เราเดินตามหลังก็ไปวัดกัน เดินจนถึงตาแพ้แก
กลัว
<laughs> แล้วบางผู้วันตรงทุกวันก็ทำเป็นวัดตรงนั้นเลย
อ่า
ตึงไปยึดตรงนั้นแล้วคนจากนั้นแล้วก็เดินตึงตาเป๊ะที่ไอ้ตรงก็ยิง ก็ เดี๋ยววันเลยจัดหมูมันซื้อต่างตรงคุณแล้วก็ว่าบนขึ้นรถแต่พอตานจามทิพตางไอ้ที่หายกัน
ยอมเดินนะ
แกก็บายโย
ฝนตกอีกแล้ว ยายก็นอนทั้งวัน กินข้าวแล้วก็นอน สบายไม่ต้องเที่ยวในป่า
ไอ้ของมึง
ของเรา
ไม่มีสักเจ้าหนึ่ง
ไม่ต้องเข้าครัว เดี๋ยวเอาแกงกับต้มรวมกันหมด เปลืองตังต้องเททิ้ง
ไอ้ไรอ่ะ
เติ้นให้ชอบเอาแกงกับต้มรวมกันถ้าอีกินเดี๋ยวตักให้ไม่เอาไม่ให้ตักเองเดี๋ยวเอาเทรวมกันหมด
ไม่เอา
ไม่เอาก็ไม่ต้องกินไม่ต้องเข้าครัวแต่ถ้าเอาเดี๋ยวตักให้
ไม่ต้องข้าวครัวตาเอาไป แจ้งที่กองทุน
กองทุนอะไร
ทำให้มี
พอมีแรงแล้วก็ขี้ด่า แต่ไม่ให้ข้าวครัวเพราะว่าเดี๋ยวกับข้าวปนกันหมดไม่ได้กินต้องเท ถ้า
วันนี้
ถ้าเหนื่อยเดี๋ยวตักให้เองไม่ให้ข้าวในครัวไปขี้ไปเยี่ยวในครัวถึงมันกินข้าวไม่ลง ถ้าแต่ข้างนอกก็เหี่ยวเต็มหมดแล้วพอ อย่าเล่น ต้องตักให้เดี๋ยวกับข้าวมันปนกันหมด
ปนกันเพื่อน คนนอกแล้ว
แล้วเต้นเอาปนกันไล่รอบแล้ว
ไม่ไล่หรอกเพื่อนก็ไม่ไปข้องเรา
ไม่จ่ายเอาแกงกับตอมรวมกันเป็นหม้อเดียวกัน
เออก็ไม่นั่นนะกูจะชอบกูออกหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้เข้าครัว
เอา เอาขอจับหายกู
ดอน อย่าเล่น ข้าวไม่ได้นี่ครัวดิอีกินเดียวตักให้ถ้าเหนื่อยอันบอก แต่ว่าข้าวไปเล่นในครัวไม่เอาคนอื่นเขากินไม่ได้
ไอ้ไว้ว่า
ชอบเอาแกงกับต้มเทรวมกันก็เลยไม่ให้ข้าวแล้วในครัว
แม่กินข้าว
แต่ว่าข้าวมันตักให้กินเองแต่ไม่ให้ข้าวไปตัก เดี๋ยวตักให้เอง
ไม่ต้อง
ถ้าไม่ต้องก็ไม่ต้องกิน
ไม่ต้องกินคอยมาให้
ไปได้ให้ผู้ใหญ่เอาไปเลี้ยงกัน ดู
ให้ข้าวให้ข้าวกูหุงแล้ว
ไม่ต้องหุงข้าวมีแล้ว กับข้าวก็มีแล้ว
กูแล้วว่าไม่ต้องหุงลุกมาไป
แล้วไม่ต้องหุงเขาหุงให้เอง
ไม่คงไม่หุงหม้อเดียวกันกับมึง
ก็ไปกินร้านอาหารหนูก็ไม่หุง มื้อเย็น มีของฝากต้มไข่ปลาจากแม่ค้าในตลาด
เอาหุง
เอามาให้ถึงบ้านเลย เอา
เอามา
ต้มไข่ปลากินนะ
เออกู
ข้าวเย็นกินแต่ข้าวเย็น
กินแบบ
นั่นนั่นเขาที่เขาเอามาให้แต่เดียววันต้มไข่ปลาอร่อยอันกินเลยนะ กินเลยนะ
กูก็กินหมดกูกินเอง
นั่นเนาะเขาต้มไข่ปลามาให้อัน
เห็น กูเห็นว่าข้าวหมากมัน
เขาแววมาให้เด็กเดียวอัน ชิมเลยนะ
เออ
ร้อยไหม
เคยไปเอามานะ
แม่ค้านั่นเนาะไข่ปลาอัน กินแต่ไข่ปลาเนอะ อร่อยอัน
แล้วข้าวงูไม่ให้ข้าวงูกิน
กิน นอนกินเลยนะ ไม่อยากขึ้นกินให้ดี ร้อยอันไข่ปลา นั่นเอาไข่ปลาเป็นก้อนๆอยู่
ไข่ป้าเลยอ่ะ
อืมกินนะ ทานเขาขายที่ร้านตุกนัด เขาแหวะเอามาให้เตือนหลายวันแล้ววันผัดไทยมั่งไรมั่ง
เอ๊ะ
แม่ค้าอยู่ของรถปานู่นแหละเขาเอาแหวะมาให้หลายรอบแล้ววัน อวยพรให้เขารวยรวยมั่งเด้เขามาฝากกันเต็มไม่รู้กี่คน อยากขึ้นหนังให้ดีแต่ที่กลางไข่ปลา
เดี๋ยวโจรก่อน
เออกินนะ